ฮัลโหล อ้าวยังไม่ติดเหรอเออ อ่าฮัลโหลเมย์นี่กูเองด้วย กูเบนไงเบนกบภูเขาอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ไปกินข้าวด้วยเดี๋ยวกูเลี้ยง ช่วยโจ๊กมาด้วยนะโจ๊กอ่ะไอ้แหลมแคลเซียมอ่ะ
มึงมีตังค์เหรอวะไอ้เบน
เฮ้ยมึงเชื่อกูดิ เดี๋ยวแผนกูสำเร็จอ่ะกูมีเองแหละนะมึงวางใจกูเถอะ
โอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะร้านร้านเดิมนะโอเคไอ้ที่มีหูฉลามอ่ะโอเคโอเคอืมอืมอืมเออไง
ไอ้เบน ทำไมมึงมานอนอยู่ตรงนี้วะ
Come on man
ฮะ
กูยังไม่ได้พูด
เฮ้ย ไม่ดีหรอกมั้งเบน
ไม่ดีได้ยังไงวะมึงดูรถดิวะ รถแบบนี้แพงมากเลยนุ้ยต้องรวยมากแน่ๆมึงเชื่อกูดิ
อะไรของมึงวะไอ้โจ๊กมึงมาแล้วมึงก็รีบขึ้นรถมาดิ อ้าวไอ้เบน
เอาเม นี่มึงเองเหรอวะ <laughs> แล้วนี่มึงเปลี่ยนรถคันใหม่เหรอ
อ๋อกูเพิ่งถอยรถคันใหม่มา
<laughs> เออ <laughs> เออ
อ้าวเฮ้ยไอ้เบนมึงจะไปไหนอะไหนว่าจะพาพวกกูไปเลี้ยงข้าวกินไงเฮ้ย
เออเมย์กูว่าเราคงไม่ได้กินแล้วแหละคือแผนนั้นไม่สำเร็จอ่ะ
ฮะ นี่อย่าบอกนะว่า น้อยไอ้จมูกโต
ยังไงวันนี้ต้องสำเร็จให้ได้ เมื่อคืนเนี่ยกูนอนคิดแผนนี้มาทั้งคืนเลยนะเว้ย อืม เออคุณครับรถคุณมีกล้องหน้ารถไหมครับ
ไม่มีนะคะ ทำไมเหรอคะ
โอ้ยโอ้ยคุณชนชานโอ้คุณชนชานโอ้ย โอ้ โอ้
นี่คุณ คุณเป็นไรไหมคะ
นี่คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยจ่ายค่าทำขวัญมาเดี๋ยวนี้ครับ โอ้ย
เออ ฉันว่าเราไปโรงพยาบาลกันก่อนดีไหมคะ
ไม่ต้อง ผมเพิ่งไปมาเมื่อวานนี้เอง นี่ครับใบรับรองแพทย์ จ่ายค่าทำขวัญมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นเรื่องนี้ไม่จบแน่
สมองได้รับการกระทบกระเทือนค่ารักษาพยาบาล แปดพัน บาท เฮ้อของปลอมมะเนี่ย
ของจริงสิครับผมเขียนเองกับมือเลยนะ เออไม่ใช่ครับผมหมายถึงว่าหมอเขียนเองกับมือเลยนะครับ
อ่า
เออแต่วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้น จ่ายมาเลยครับ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
นี่ค่ะเช็คเงินสด
เฮ้ย นี่มันเช็คเงินสดปลอมหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้ยจะเป็นของปลอมได้ไงข้างล่างมันก็เขียนอยู่ว่าไม่ใช่เช็คปลอมอ่ะ
เออไม่ใช่เช็คปลอมจริงด้วย โอ้
เฮ้ยคุณเดี๋ยวก่อน
ครับ
เช็คที่ฉันให้คุณอ่ะมันยอด แปดพัน คุณก็ต้องทอนให้ฉัน สองพัน สี่ถูกปะ
เออจริงด้วยฮะ <laughs> เออจริงจริงจริงโอ้ถ้าไม่พูดนี่ผมลืมแล้วเนี่ย
อืม
อ่านี่ครับ สองพันพอดีเลย ผมขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปปลูกมันสำปะหลังต่อ
<laughs> คิดว่าจะแน่ที่แท้ก็โง่เหมือนเดิม จมูกโตไอ้คิดจะเล่นกับกูเหรอมึงยังเร็วไปเว้ยน้อง